ผัวเฮาเปลี่ยนไป
ตัวถ้วยจานกล่องเต็มซิ่งเลย
เออ วันนี้เปิ้นปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
อ๋อบ่เป็นหยังเดี๋ยวเปิ้นจัดการล้างฮื้อ
แต่น้ำยาล้างจานมันหมดแล้วนะตั๋ว
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเปิ้นจะไปซื้อฮื้อ
รอกำเน้อเดี๋ยวเปิ้นจะเอาสตางค์ฮื้อ
บ่เป็นหยังตั๋วเดี๋ยวเปิ้นออกสตางค์ฮื้อเอง
แต่กะตั๋วขอบคุณเจ้า
ซักจำลามตัวเปิ้นล้างถ้วยฮื้อแล้วนะแต่เปิ้นหันเสื้อผ้าที่ยังบ่ได้ซักเต็มตะกร้าเลยอะ
เอาไว้หั่นเดี๋ยวแม่แลงเปิ้นจะไปซักเอง
บ่ได้นะตั๋วมักหมุมไว้เหมือนผ้าจะออกหานะอันเดี๋ยวเปิ้นซักฮื้อเน้อตั๋วพักผ่อนเตอะ
แต่ผงซักผ้ามันหมดแล้วนะตั๋ว
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเปิ้นไปซื้อฮื้อ
รอกำรอกำเดี๋ยวเปิ้นเอาสตางค์ฮื้อเน้อ
บ่เป็นหยังตั๋วเดี๋ยวเปิ้นจะออกสตางค์เองเออแล้วจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวก็ตั๋ว
ใส่ก็ดีผ้าจะได้นุ่มๆหอมๆ
ได้เลยตั๋วเดี๋ยวเปิ้นจัดการให้เอง ตั๋วพักผ่อนให้ตามสบายเลย
ขอบคุณเจ้าผัวสุดที่ฮัก
แหมซักจำลามตั๋วเป็นอย่างอาหันนอนเติกวันค่ำ
เปิ้นเสียเฮ้อเหิมเจ็บหัวอ่อนเพลีย
โอ้โอ้อันเดี๋ยวเปิ้นเอาพารามาให้กินเนอะ
บาเป็นอย่างตั๋วเดี๋ยวเปิ้นต้องไปกวาดบ้านถูบ้านแหม
เออตั๋วบ่ต้องย่าเดี๋ยวเปิ้นย่าให้เองเดี๋ยวเปิ้นจะเอาน้ำยาถูปื้นให้เอี่ยมเลย
เจิ้นเจิ้นอยู่บ้านก็เพียน
อยู่กามีอย่างบะเงียง
หามาจวนคิงไปกินเหล้าไปด้วยกันปะ
ไปเตอเพียนเมียหาบ่สบายหาต้องยากการบ้านแล้วก็ดูแลเมียหาตัว
อ๋อคิงกลัวเมียคิงอี้
เออหาบ่ได้กลัวเมียแต่หาฮักเมียหาขนาด
เอออันก็แล้วแต่คิงเตอร์หาไปแล้วเนอะ
ตั๋วเงินเดือนเดือนนี้ของเปิ้นเปิ้นฮื้อตั๋วหมดเลยนะ
แต่กาขอบคุณเจ้าผัวสุติฮัก
ตั๋วตั๋วตื่นตื่นนอนอย่างปะล่ำปะเหลือ
โคเปิ้นกำลังหลับฝันดีเลยอะ
ถ้วยจานกล่องเต็มก็บ่ไปล่าง
ตั๋วก็ล้างให้เปิ้นกำบ่ได้กา
โคเป็นแม่บ้านจะได้นี่ขี้ข้านขนาดนี้
อันตั๋วไปซื้อน้ำยาล้างจานให้เปิ้นกำลอ
โคใจเปิ้นแหมแล้วกายง่าวมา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 เอาสตังมา
ตั๋วออกสตังไปก่อนบ่ได้กา
บ่ได้บ่ได้ตังไผ่ตังมันมันคนละส่วน
อันปีกมาตั๋วก็ซักผ้าให้เปิ้นกำเน้อ
โคซักคนเดียวเตอ
แฮ่เดี๋ยวเปิ้นจะกวาดบ้านถูบ้านอยู่นะ
ก็มันเป็นหน้าที่ของแม่บ้านน่ะ
แต่วันนี้เปิ้นปวดหัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะ
แล้วมาบอกเปิ้นเนี่ยหยังเปิ้นบ่ใจหมอโล
อันตั๋วไปเอาพารามาให้เปิ้นกำ
เฮ้ยลูกไปเอาคนเดียวเตอะใกล้นี่กับนี่บ่ได้โล
เฮ้ยในความฝันมันบ่เหมือนความจริง
เจิ้นเพี้ยนจื้นอยู่บ้านก่อ
อยู่กามีอย่างเพี้ยนเงียง
หาจะมาจวนคิงไปกินเหล้า
ไปโตยไปโตยรอหาไทยผ้ากำ
ตั๋วห้ามไปนะเปิ้นบ่สบายอยู่นี่
เอ๊จานบ่สบายเหียก้า
ป้า เฮ้ย คิงลงไปพอกะ ตาคิงจะปามแหมข้าง
โอ้ย นี่ขนาดบ่สบายนะนี่ สนับสนุนโดยน้ำยาปรับผ้านุ่มกากุ้มใจ ใจมาใจไป เฮ้ย กุ้มใจเตียวในยานหมด ตัววันนี้เปิ้นขยากกินไอหยังลำๆสักขับเหรอ
เออ แล้วตัวจะกินอะหยังดีหา
เอ๊ะกินไอหยังดีหาที่มันลำๆ
กินเปิ้นบ่ล้ำนะตัว
เอ๊ะเหมาแต่ไขมันคอเลสเตอรอลสูงล่ำ เออ อันซื้อไก่มาต้มส้มสักตัวบ่ บีบมะนาวใส่ส้มๆยูหยีพริกใส่เผ็ดๆ
บ่เอาอะ ไก่กะโลขนยากต้มกว่าจะเปื่อย มะนาวก็แปง ยูยีพริกใส่ก็แสบมือ
อันซื้อจิ้นควายมาลาบเหนียวๆสักโลปะ
มีดก็เป็นขี้ลืม เขียงก็โห้งหั้นแน่
เออ อันก็เอาจิ้นส้มมาทอดใส่ไข่กินปะ
น้ำมันพืชน้ำมันหมูมันก็หมด
อันก็ต้มมาม่าให้เปิ้นสักห่อเตอะ
มาม่าในตู้หั้นมันก็หมดอายุแล้วนี่ ซื้อมาตั้งแต่ปีแล้วกินก็บ่กิน
เออ อันเอาจิ้นหมูมาทอดกินปะ
เปิ้นก็บอกตัวละโหลว่าน้ำมันหมูมันหมด
อันก็เอาไปปิ้งก็ได้โล
เปิ้นขี้คร้านดังไฟอะ ถ่านมันก็หมด
อันเอาข้าวนึ่งมาจีกินปะ
เปิ้นก็บอกตัวละโหลว่าเปิ้นขี้คร้านดังไฟถ่านมันก็หมด
อันเอาข้าวนึ่งมาบายปลาทูเค็มกินปะ
ปลาทูเค็มกินกับแกงผักลาตะเจ้าหมดละโหล
อันเอามาบายน้ำปูปะ
น้ำปูก็หมดหั้นแน่
โคแล้วจะเอาบายกับอะหยังดีหรอ
เอาบายกับน้ำแกงผักลาที่เหลือละเจ้าปะ
โคมันจะบายกับน้ำแกงได้จะไดมันกันไหนหมดนะกา
เออ อันเอาบายกับน้ำป่าปะ
มาเอาอ่ะ มันเกมล่ำเดี๋ยวจะเป็นโรคไต
แล้วตกลงตัวใครกินอะหยังแต๊ๆนี่
เออเออเอออันเปิ้นกินข้าวบ่ได้ก็ได้อะ
กินข้าวบ่ได้แล้วมันจะล้ำกะตัว
ก็เปิ้นเคตัวยากกับข้าวอะหยังตัวก็มายาก
เอ็นดูเปิ้นเตอร์เปิ้นเป็นไมเกรนเมนก็จะมา อดสลากินข้าวบ่ได้ไปก่อนเนาะตัว
เฮ้อ ก็คงจะเป็นเจ้านั่นนะตัว
อันวันผูกวันฮือใครกินอะหยังเปิ้นจะย่าฮื้ออ้อ
แต่แต่หนาแต่บ่เอาเมนูแกงผักปังเน้อแฮมวันต่อมา ตัววันนี้ไมเกรนตัวหายหรือยัง ถ้าหายแล้วเนี่ยกับข้าวลำๆให้เปิ้นกินจิม
มันยังมาหายดีเตื้อนะตัว กินขั้วโฮตีซื้อลูกกาดละเจ้าไปก่อนปะ
โคขั้วโหเหลือกะนอส้มกับจะไข่
กินไปก่อนเตอดีกว่ากินข้าวบ่ได้นะ วันผูกเปิ้นจะย่าต้มส้มไก่ลำๆฮื้อตัวกินเลยอ้อ
โอเคโอเคแต่แต่นะตัวกำนี่ห้ามจุ วันผูกต่อมา
วันนี้ต้มส้มไก่รอผัว ปอจะมืดจะค่ำแล้วนี่บ่หันมาสักเตี่ย วันนี้งานถ้าจะเลิกค่ำ
สักจำลำ ตั๋วตี้ฮักจ๋าเปิ้นมาแล้ว
โค ตั๋วปิ๊กมาหยังค่ำนี่ เปิ้นต้มส้มไก่รอท่านี่ ไก่เปื่อยหมดละหนา
เออ วันนี้เปิ้นยังบ่กิ๋นเตื้อนาตั๋ว
อ้าว เยียะหยังบ่กิ๋น เปิ้นอุตส่าห์เยียะหื้อหนา
ก็วันนี้เจ้านายเปิ้นปาไปกิ๋นหมูกระทะมา โจดค่าแหมนี่ ตึงเมาตึงกัด
เอ้ย เปิ้นอุตส่าห์เยียะหื้อ
สนับสนุนโดยหมูทอดหนุ่มลิ้น นุ่มกะลิ้นแต่บ่นุ่มเขี้ยว แป้งก็นัก จิ้นก็น้อย
เฮ้อ วันนี้เตียวเซาะซื้อผักปังก็บ่มี ได้ก้าจิ้นส้มกับแคบหมูมานี่
วันนี้ผักปังขายดีขนาด ฮ้านใดก็หมด
ผัวน้องซ้ำอยากกิ๋นแก๋งผักปังวันนี้เหีย
แต่ว่าวันนี้ป้าหันคนนึ่งนะ มันมากว้านซื้อผักปังกาดนี่หมดเลย
มันเป๋นป้อก๊าเล่ก้า มาฮับกาดนี่แล้วไปขายกาดอื่น
แต่ป้าว่ามันแปลกๆนะ มันซื้อก้าผักปัง ผักอย่างอื่นก็บ่ซื้อ
งืดแต๊เนาะ จะเหมาเอาไปขายตี้ไหนล้ำเหลือ
มาบ้านคำแลน
คำแลน คำแลน อยู่บ้านก่อ
อยู่กา มีหยังแสงหล้า
บ้านตั๋วปลูกผักปังอยู่แม่นก่อ
ปลูกกา แต่วันนี้มีคนมาซื้อไปหมดเลย
เอ้ย มันจะเป๋นคนเดียวกั๋นตี้ไปเหมาตี้กาดก่อนี่
กาดก็โดนเหมาผักปังไปหมดเลยกา
แล้วต๋ามหมู่บ้านเฮาเนี่ยนะ บ่มีผักปังเลย ต๋ามฮั้วต๋ามก้างก็บ่มีสักฮั้วสักก้าง ใค่ฮู้แต๊ๆ ใผมันเอาไปหมดนี่
คนตี้มาซื้อผักปังบ้านเปิ้นนา สีผิวมันคล้ำๆ คิ้วเข้มๆ เสียงใหญ่ๆ
เอ๊ะ สงสัยถ้าจะเป๋นคนหมู่บ้านใก้ๆ เนี่ย
เปิ้นหันมันตางผักปังเต๋มลำรถเลย
เอ๊ะ มันซื้อไปเยียะหยังจัดนักหา
ปิ๊กมาเถิงบ้าน
ตั๋วเปิ้นปิ๊กมาแล้วเน่อ
เย้ ปิ๊กมาแล้วกา วันนี้จะได้กิ๋นแก๋งผักปังแล้ว
ตั๋ว วันนี้ตี้กาดบ่มีผักปังอะ
อ้าว เยียะหยังบ่มี ขนาดไปเจ๊าแล้วนะ
มันมีคนมาเหมาผักปังไปตึงกาดเลย
โห ขนาดนั้นเลยนะ ใผมาเหมาหา
ก่อนะ เหมาไปหยังนักปะล้ำปะเหลือ
เออ แล้วตั๋วเยียะหยังบ่ไปขอตี้บ้านคำแลนล่ะ
ผักปังตี้บ้านคำแลนก็โดนซื้อไปหมดแล้ว
ตั๋วก็เซาะเก็บต๋ามฮั้วต๋ามก้างก่ะ
มันบ่มีผักปังสักฮั้วสักก้างเลย
เฮ้อ วันนี้มันหยังมาเขียมหา
อั้นวันนี้เฮาเยียะอย่างอื่นกิ๋นเอาเนาะ
เออ น่าเสียดายแต๊ๆ เลย กิ๋นอย่างอื่นก่อนก็ได้ วันต่อมา ฮัลโหลเพื่อนปุ๊ด ฮัลโหลเพื่อนจื้น ขอบใจ๋เน่อตี้เหมาผักปังหมู่บ้านฮาไปหมดเลย บ่อั้นนะฮาได้กิ๋นแก๋งผักปังตึงวันแน่ ก้าฮาเหมาผักปังเสี้ยงไปหลายปันละนะ คิงก็เอาไปขายหลายๆ หมู่บ้านกา เดี๋ยวมันก็ตึงหมด หมู่บ้านอื่นเขาปลูกกิ๋นกั๋นเองนักอะ ขนาดแจกเขายังบ่ใค่เอากั๋นเลย เออๆ คิงเอาไปเยียะจาใดก็แล้วแต่คิงเต๊อะ เดี๋ยวฮาโอนสตางค์ก้าผักปังไปหื้อเน่อ โอเคเปื้อนจื้น ขอบใจ๋จ๊าดนักเน่อ แหมวันต่อมา ตัววันนี้แกงอะหยังกิน
ก็แกงผักปังนะกะ
ฮะ ไปเอาผักปังที่ไหนมานี่
ก็บ่อ้ายพูดเอาผักปังมาแจก เปิ้นได้มาเป็นสะเลย
เออ นั่นเตอบ่ปูด ฮัลโหลบ่ปูด คิงเอาผักปังมาแจกหมู่บ้านหาเนี่ยหยัง ก็คิงบอกหาว่าเอาไปเนี่ยจะได้ก็ได้บ่ใจกา แล้วคิงเนี่ยหยังบ่เอาไปแจกที่หมู่บ้านอื่น หมู่บ้านอื่นเขาบ่ใครเอากัน หาเสียดายเลยแจกหมู่บ้านเนี่ยกำเดียวหมดลึง เอ้ย เสียแผนการหาหมด สนับสนุนโดยถ้วยกากไก่ปู้เขียวของป้าดี ถึงมันจะสภาพบ่ดี แต่ใส่แกงผักปังแล้วลำดีเน้อ
ตัวเนี่ยหยังอยู่นี่
เออแล้วตัวโลเนี่ยอย่างอยู่
เปิ้นกำลังจะแปรงฟันแล้วตัวโล
เปิ้นกำลังจะขี้นี่
โคเปิ้นจะแปรงฟันมาใดตัวจะขี้ตลอด
ตัวนั่นเนาะเปิ้นจะขี้มาได้มาแปรงฟันสลวด
เออ เปิ้นไปแปรงก๊อกนอกก็ได้
ตัวบายูดมของเปิ้นก่อนกา
เอ๊ะขี้จะเหงาบะนี่ฮอ
ตอนกินข้าว เออ ตัวว่าข้าวนึ่งกินกับอะหยังลำที่สุด
กินกับแกงผักปังใส่จิ้นส้ม
เออ กินกับตัวลำที่สุด
ลำปันฟ้าบะเต้าเฮาเปิงใจ ลำปันใดบะเต้าฝีมือเมียย่าเน้อ
แล้ววันนี้ตัวย่าสุดฝีมือเลยมันก็
วันนี้ย่าสุดฝีตีน ถ้าย่าสุดฝีมือจะลำกว่านี้
อันเปิ้นจะกินละเน้อ
สต็อป เดี๋ยวก่อน ล้างมือมาหรือยังนี่
บ่ล้างก็ได้ก้าบ่ได้จับอะหยังมาโล
และกี้เปิ้นหันตัวเอามือจกอันนั่นอยู่
ตัวรังเกียจอันนั้นของเปิ้นอี
รังเกียจกะ ไปล้างมือมาบัดเดี๋ยวนี้เลย
โคที่เมื่อคืนจกเอากำเอา
มันคนละกรณีกัน กรณีนี่มันกินข้าวมันบ่เปิง
เออเออเออไปล้างก็ได้เอา
ล้างให้หมดหมดถูสบู่หลายๆรอบเน้อ
ชี่ทำมาเป็นอนามัย
จะไปจมขจายไปแล
ตอนนอนเมื่อคืนด้วยกัน ตัวขอกอดเจมเปิ้นหนาว
โคเมาแล้วน้ำก็บ่อาบยังมาขอกอดอยู่กะ
แปะไว้ก่อนวันผูกก้อยอาบ
เออ อันห้ามมากอดเปิ้นเลย เหม็นเหล้า
ขอกอดก็บ่ได้ ตัวหักเปิ้นก็นี่
ฮักกะ แต่ตัวบ่อาบน้ำอะบ่ลอยไปนอนนอกห้องก็ดีขนาดไหนแล้ว โคเหม็นเหล้าบ่ปอเหม็นโต๊ดเพิ่ม ไปไปนอนนอกบ้านเลยไป
ตอนใส่เสื้อ
ตัวเสื้อตัวนี้ใส่ตะวาแล้วบ่เจกะ
เออแม่นแล้วตัว
โคแล้วเนี่ยหยังบ่เอาไปซัก จะใส่ซ้ำเนี่ยหยังนี่
ก็มันบ่ใจหาเปื้อนอะหยังนักโหล ประหยัดน้ำประหยัดผงซักผ้าตัวหนา
ก็เสื้อตัวอื่นมีแล้วเนี่ยหยังบ่ใส่
ก็มันนุ่งม่วนน่ะ ใส่สบายตัวหนา
เอ๊ ถอดเอาไปซักบ่าเดี่ยวนี้
เตียวในตั๋วโปรด ตั๋ว เอาเตียวในเปิ้นขว้างเยียะหยังนี่ ดีนะเปิ้นปาในถังขยะเลยเก็บมานี่
โค เตียวในป้อบ่เป๋นซากเป๋นสี ยังจะเก็บเอามาใส่อยู่อี้ ออกหาส่องป่องดู
เตียวในตั๋วนี้ตั๋วโปรดของเปิ้นเลยนะ มันใส่สบายดี ใผห้ามมาแตะต้อง
โค ซื้อใหม่เต๊อะ เปิ้นซื้อหื้ออ้อ
โค บ่เอาแต๊ตั๋วใหม่ ใส่แล้วมันคับขาลำ
เออ อั้นก็แล้วแต่คิงเต๊อะ ใส่ตั๋วเก่ามันๆ ระวังขาลำจะออกหาเด้อ
สนับสนุนโดยยาสีฟันกาแนบชิด บีบใส่เพียงนิด เคี้ยวบิดไปสามซี่